เป็นเวลาร่วม 800 ปี ที่ประเทศไทยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเสาหลักของชาติ ทรงนำพาบ้านเมืองให้มั่นคงเป็นปึกแผ่น นับตั้งแต่อาณาจักรสุโขทัยจนถึงปัจจุบัน พระมหากษัตริย์ไทยในยุคประชาธิปไตย ทรงสถิตเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทยเสมอมา ทรงเป็นพระประมุขเป็นที่พึ่งพิง และความหวังให้ราษฎรผ่านพ้นวิกฤตของบ้านเมืองด้วยพระมหากรุณาธิคุณจนเป็นที่ประจักษ์ต่อนานาอารยประเทศทั่วโลก ในโอกาสอันเป็นมหามงคลยิ่งของประเทศไทย ห้วงเวลาแห่งพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช 2562 นี้ ภาพอันน่าประทับใจถึงความจงรักภักดี และความผูกพันอันแน่นแฟ้น ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับพสกนิกรชาวไทยจึงปรากฏให้เห็นอยู่ตลอดการพระราชพิธี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยกระบวนพยุหยาตราทางสถลมารค โดยนัยยะของโบราณราชประเพณีนี้ ก็เพื่อประกาศพระบรมเดชานุภาพของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใหม่ให้เป็นที่ประจักษ์ ริ้วขบวนพระราชอิสริยยศจึงประกอบด้วยกำลังพลนับพันนาย เพื่อสื่อแสนยานุภาพ ตลอดระยะทาง 7 กิโลเมตรจากพระบรมมหาราชวังไปยังวัดบวรนิเวศราชวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม และวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ใช้เวลาร่วม 6 ชั่วโมง ริ้วขบวนพระราชอิสริยยศ วิจิตรงดงามด้วยโบราณราชประเพณี และมรดกทางวัฒนธรรมไทยอันเป็นเอกลักษณ์เคลื่อนไปท่ามกลางประชาชนที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรอรับเสด็จด้วยความชื่นชมยินดี และปรารถนาที่จะร่วมถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
เหตุการณ์แห่งความทรงจำของชาวไทยอีกครั้งหนึ่งในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณสีหบัญชรพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาทพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล
เนื่องในโอกาสมหามงคล
ตลอดการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงชื่นชมสมนัตอย่างยิ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระราชกระแสขอบใจและชมเชยทุกคนทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมในการจัดงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งนี้ความว่า ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทุกคนทุกฝ่ายได้ทำให้การพระราชพิธีบรมราชาภิเษกดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยเป็นระเบียบสง่างามแสดงให้เห็นถึงศิลปะวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามและทรงคุณค่าของประเทศไทยได้อย่างกระจ่างลึกซึ้งทั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงความรักความผูกพันที่ชาวไทยมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ และเป็นอีกครั้งหนึ่งทั่วโลกได้ประจักษ์ชัดถึงความสมัครสมานสามัคคีของชาวไทยนับว่าท่านทั้งหลายได้เชิดชูคุณค่าและเกียรติยศเกียรติศักดิ์ทั้งของประเทศชาติและประชาชนชาวไทยได้อย่างยิ่งใหญ่และพิเศษยิ่ง
พันธกิจอันยิ่งยงที่มั่นคงเพื่อพ้องไทยปณิธานอันเกริกไกรเป็นหลักชัยของประชา